โอเค ปุ่ม เฮ้ย นายคิดว่านายกำลังทำอะไรอยู่อะ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมา Minecraft สำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวภาคนี้นะ เรามาเล่น map Minecraft นะฮะ ที่มีชื่อว่า The Useless Button นะฮะ ใช่ไหม <laughs> เออ The Useless Button นะฮะ ก็คือเป็น map Useless ก็คือแบบไร้ประโยชน์นะฮะ The อันนี้ก็คือ map ชื่อว่าแบบว่าปุ่มแบบไร้ประโยชน์นะฮะ เป็นชื่อที่แบบดึงดูดมากเลยนะฮะ เลยเอามาเล่นซะหน่อยนะฮะ Create by Free Free โอ้มีสะกดให้ด้วยนะ Free if I <laughs> free free มันจะออกชาเสียงไง ออกเสียงไงก็ช่างมันเถอะนะ Gated wall ช่างมันเถอะ <laughs> โอเค ถ้าเกิดห้องนี้มันไม่เป็นสีขาวก็ให้กดปุ่มนี้นะฮะ อันนี้มันเป็น Resource Pack นะฮะ ก็ตามนั้น สักครู่นะฮะ มีกฎนะฮะ เราต้องอยู่ใน game mode สองเท่านั้นนะฮะ game mode สอง แล้วหลังจากนั้นก็ เอ่อ มันเป็น PUZZLE Adventure Parkour เอ่อ Parkour Map นะฮะ Each map has been test อ๋อ ทุกห้องได้ทดสอบเรียบร้อยแล้ว ขอให้โชคดี เราเป็นคนที่สวยมาก <laughs> Your beautiful person อ่ะเป็นคนที่หน้าตาดีนะฮะ โอเค หน้าตาหล่อ สตาร์ทเลยนะฮะ useless button นะฮะ ปิ้ว โอเค ปุ่ม เฮ้ย นายคิดว่านายกำลังทำอะไรอยู่อะ <laughs> อย่า อย่ากดฉันได้ไหม มันรำคาญ <laughs> แล้วมันจะเป็นไงบ้างล่ะ ถ้าฉันกดนายบ้าง <laughs> น่ารักดีอ่ะ คิดว่านายกำลังทำอะไรอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ อ้าย อย่ามาจิ้มดิ จิ้มอีก เอ้ย จิ้มกันดิ เอ้า อย่าจิ้มกันจี้ โอเค มันพอแล้วล่ะ <laughs> If I give you a gift ถ้าฉันให้ของขวัญแก่นาย นายจะหยุดกดปุ่มฉันไหม <laughs> โอเค ได้ อ่ะ กด กดมา ปึ๊บ โอ้ สองแสง ไม่ ได้ ถ้ากดอีกฉันเอาของฉันคืน โอเค <laughs> โอเค มาดูกันดีกว่าว่านายจะกดฉันได้อีกไหม <laughs> โอเค เป็นแบบที่แบบน่ารักมากเลยอ่ะ อ้าว โถ น่ารักไหมอ่ะ ปุ่ม เฮ้ เฮ้ อ้าว เฮ้ย ไม่เอาสิ ไม่เอานะ ไม่ไม่ มัน อย่าทำกันอย่างนี้สิ อย่าทำกันอย่างนี้ มันไม่ดี อื้อ อย่าทำกันอย่างนี้ มันไม่ดีใช่ไหมอื้อ มันไม่ดีจริงๆด้วย เออ อย่างนั้นเราต้องไปมุมด้านขวาแฮ่ไม่ได้นะฮะ โอ้ชีวิต อย่ากดปุ่มนั้นมากเลย I want to press that button อ่าก้าวสุดท้ายแล้ว มากดปุ่มกัน ฉันเกลียดนายจริงๆเลย <laughs> ฮะ แล้วฉันอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วคราวนี้อ่ะจะกดฉันอีกไหม <laughs> อ่าได้เออ โอเค แป๊บนะฮะ วันนี้มันต้องใช้แบบเวอร์ชันอะไรเนี่ย เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ก็ คือ ผมจะวางบล็อกที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ อ่า ถ้าสมมุติมันอย่างงี้ใช่ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้สองอันนี้มัน มันเพื่ออะไรนะฮะ แต่ก็ ก็ ก็จัดไป อ๋อ Can be placed on diamond ตึ๊บ แล้ว อ่ะ ปุ่ม เฮ้ย เฮ้ย <laughs> มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ เอา รีเซ็ตฮะ มันไม่ใช่แล้วล่ะฮะ อ่ะ เคลียร์กันใหม่ก่อน อ่ะฮะ โอเค วางทำ crafting table หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นตามนี้ แล้วก็ อ่ะ ได้ไม้มา ถ้าให้ผมเดา อ่ะ ไม่รู้ทำอย่างเงี้ย อ่ะ อย่างงี้ กึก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  งึก งึก แงบ อ่ะ แล้วก็อันนี้ โอ้ โอ้ มันก็มาเรื่อยๆ <laughs> แล้วทำไงต่อล่ะ ทำไงล่ะ นั่นสิฮะ ทำไงอ่ะ อ่ะ ผมขุดไปเรื่อยๆ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฮะ ทำเตาเผาเหรอ อ่ะ ลองดูเนาะ เป็นก้อนหินที่ว่ามันไม่สิ้นสุดจริงๆฮะ แล้วก็ทำเตาเผามังนะฮะ Can be placed on emerald อ๋อนึกออกแล้ว แล้วก็ทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้อ่าโอเค มันต้องเป็นปุ่มหินเท่านั้นนะฮะ เกมนี้น่ารักอะ USELESS BUTTON อะมันน่ารักอะมันน่ารักอะ น่ารักจริงๆนะเนี่ย เอ๊กดได้แล้ว เย้ <laughs> โอเค เข้าใจไหม ฉันจะให้สิ่งนั้นกับนาย แต่ก็คือนายจะต้องกดปุ่มนี้ได้แล้ว นายต้องหยุดกดปุ่มนี้ได้แล้ว นะแล้วคราวนี้แหละ นายจะกดอะไรล่ะ เออ นั่นสิปัญหา <laughs> แล้วคราวนี้นายจะกดอะไรล่ะ ปุ่มเด้งไปแล้ว เออ เออ นั่นแหละปัญหา โอ้ <laughs> ดูดิ อยู่ที่หัว ปุ่มอยู่ที่หัว <laughs> It could have a friend. Sorry I had to end this way. โอเค เรามีเพื่อนนะ แต่ก็เสียใจด้วยว่าจะต้องจบอย่างนี้ อ่ะ แล้ววัวก็ตกปุ่มหรือเปล่าฮะ ตอบปุ่มหรือเปล่า โอ้ มีปุ่มกลับมาแล้ว Please ได้โปรด ได้โปรด อย่ากดปุ่มอีกครั้งหนึ่ง ได้โปรด ฉันจะให้อะไรนายก็ได้ <laughs> ปุ่มพูดได้อะน่ารักอะ เออ น่ารักอะ น่ารัก โอ้ไม่นะ โอ้ กดปุ่มเล่นดีกว่า Oh no ด้านหลังนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออโอเค โอเคฮะ เกิดอะไรขึ้นแล้วฮะ Oh no อ่าแล้วอู้ โอ้ ว้าว ท่านผู้ชม ดูสิฮะพอผมถือปุ๊บ โอ้ มันเป็นอย่างนี้ โอ้ น่าสนใจจังเลย งั้นผม โอ้ ต้องเปลี่ยน ต่อไปทำไงฮะ เปลี่ยนเป็นแผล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 แล้วก็ไม่ใช่ มัน มันไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยว เย็บ อ่า แล้วก็แป๊บ ไม่ มันเลยอะฮะ เดี๋ยวผมขอปรับตำแหน่งก่อนนะฮะแผลโอเค ไม่ใช่อะ อ่านี่มาอยู่หนึ่งฮะ อ่ะมาเขียวหนึ่งไอ้นี่ สีแดงสอง อ่าจะได้กดหมายเลขได้ฮะเออคึบต่อไป หนึ่งสองฮึบ อืม อ่ะฮึบ ฮึบไม่ใช่โอ้ ฮึบฮึบสีแดงฮึบโอเคแล้วก็ฮึบ ผิดด้าน <laughs> โดนเขาหลอกฮึบ โดนโดนเกมหลอกฮะฮึบ ต้องเปลี่ยนสีฮะต้องเป็นสีม่วงฮะ สีแดงฮึบ สีม่วง ฮึบ อะไรเนี่ยแดงแดงอยู่ไหนแดงอยู่นี่ม่วง อ๋ออยู่ข้างหน้ามันเลยนี่นะอ่าเขียวปึ๊บแดง ม่วง อะไรเนี่ยอ่ะพอยึบปึ๊บ อ่า อ่าแดงฮึบม่วงฮึบอ่าแล้วต่อไปสีอะไรสีแดง ฮึบ หรือสีเขียว ต้องเขียวก่อน โอ้โหต้องมานั่งจำสีด้วยเนี่ย อ่ะแดง ม่วง แล้วอะไรนะ เขียวเหรอแดงก่อนดิ แดง เขียว โธ่ เขียวแดงยัง เขียว แดง ฟ้า เขียว แล้วก็ เลด อ่าต้องไปให้ไกลกว่านี้ฮะเขียว แดง ไอ้ปุ่มมันเชมันช่างกวนกวนเรามากเลยเขียวแดง ฟ้า เขียว แดง อ่าแล้วก็อะไรนะม่วงม่วงเออ <laughs> ฟ้า โอ้อยู่ตรงกึ่งกลางเลยใช่ไหมเนี่ยอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยเอาเกือบได้แล้ว เขียวแดง ฟ้า เขียว แล้วอะไรนะแดง ฟ้าตรงกลางฮะฟ้าโอ้โห ฮู้ โอ้ crafting table เอาละสิ เอาละสิคุณท่านอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยถ้าให้เดานะครับน่าจะวางตามมั้ง อ่ะแดง เขียว ฟ้า แล้วไงอ่ะ <laughs> แล้วไงอ่ะ มันมี crafting table เพื่ออะไรเดี๋ยวสีแดงวางได้ไหมฮะ เว้ยโอ้โอ้ โอ้ อู้ สีแดง หิน ตัวช่วยสำหรับพวกกากใหม่ กด start reset โอเค craft take bigger version craft hopper to get the price teleporter giant carving branch อันนี้อะไรอ่ะ อาใหญ่อ่ะ wooden plank ต้องต้องทำอะไรนะ Giant Cafe ต้องทำอะไรนะฮะ เดี๋ยว ทิป craft take a bigger version เราต้องทำอะไรเนี่ย ต้องทำอะไรนะ press เดี๋ยว คุณคำคุณท่าน เดี๋ยวต้องทำอะไรเนี่ย Giant Carving ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด คือถ้าผมทำ crafting table อ้าว จบเลย จบเลย รีเซ็ตเลย <laughs> อ๋อ แล้วเราแล้วเราจะเอาไอ้เหล็กตรงนี้จากไหน นั่นแหละ เหล็กตรงนี้จะทุบได้คือมันก็ต้องเป็นที่ขุดหิน ยังไงอ่ะ อ้าว สวยละ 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 สวยละฮะท่านผู้ชม สวยละ เอาละ งานงอกกระดิ่งแมวละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตสักครู่นะฮะ แปะคืนก่อน โอเค แล้วไง อ่ะ โยนทิ้ง โยนทิ้ง อ่ะ กลับเป็นกลับกลับเข้าสู่ภาวะปกติฮะ โอเค แล้ว อ่ะ คึบ แล้วไง นี่ป้ายจากไหนเนี่ย ป้ายผมทำหลุดเลยดิ ช่างมันเถอะนะ ไม่เข้าใจจริงๆนะเนี่ย ผมคงจะต้องใช้หินแล้วละมั้งเนี่ย เราจะกลายเป็นพวกกากแล้วเหรอเนี่ย ไปไปอ่าไปหิน คือผมต้องทำ hopper เฮ้ย อ่าอ่าอ่าทำ hopper นะฮะ โอเค crafting crafting table crafting table ก็คือปึ้ม แล้วก็วางบน diamond block เท่านั้น โอเค diamond block ก็ต้องในนี้ เหรอ อ่ะ ไม่รู้อ่ะ อ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ crafting table ปึ้ง แล้ว diamond ไม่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 อ่ะทำที่ขุด pickaxe ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำอะไรอยู่ เอ้าทำโมสังโค อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวช่วยเหอะ ตัวช่วย ตัวช่วย ตัวช่วยเลย Craft a hopper to get a price teleporter. Make a diamond pickaxe with three diamond blocks and two plank. อ่ะผมขอเคลียร์ก่อน คือว่า อ่ะมันเป็นอย่างนี้ อ่ะ ก็ เหมือนจะเข้าใจนะฮะ ก็เหมือนแบบว่าครับ โอ้โอเค โอเค โอเค นะฮะ ขอบคุณครับ แล้วมันจะให้ขวานเรามาเพื่ออะไรเนี่ย ตัวช่วยนะเนี่ย ขอขอบคุณเลยเนี่ย Make a egg lock look like a chest ทำ chest ฮะ เออ แล้ว chest อยู่ไหนล่ะ ทำไมได้ ทำไม ทำไม อะไรเนี่ย อ๋อ just a bigger of the chest chest วางไว้ตรงกลางแอะแอะแอะเออ โอเค ได้ hopper แล้ว โอเค teleport key สาม เอิ่มดันแดง ถือว่าผ่านไปแล้ว อ่ะ teleport key สาม ต่อไปตรงกลางนี่เรามาตรงนี้เลยเนี่ย เออเฮ้ออะไรเนี่ย รู้สึกตกใจไปด้านซ้ายก่อนละกัน โอเค นี่ห้องสีฟ้า โอ้ อะไรเนี่ย Tip be sure to stand in front of the glass ยืนข้างหน้ากระจก โอเค มันคืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในภายภาคหน้านะฮะ สำหรับ map THE USELESS BUTTON นะฮะ เจอกันใหม่ในภายภาคหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย ไปลงนรกซะเถิดที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว โอ้ยถ้าปล่อยมันจัดการเราได้ไหมเนี่ย ยังไงเลือดเราก็ไม่ลดหรอก